สวัสดีครับทุกคน มื้อนี้ก็ตื่นแต่เช้าเลยนะครับ ปุ่นครับ หมอกครับ เต็มเลยครับ มื้อนี้บักหล้าก็สิมาเฮ็ดคั่วบักหุ่งใส่หมูครับ ที่ทุกคนอยากเบิ่งครับ ที่บักหล้าลงคลิปไปว่า เมื่อคืนบักหล้ากินข้าวกับคั่วบักหุ่งนะครับ โอ้ย แล้วทุกคนบอกว่า คือบ่เฮ็ดให้มึงนำแน่ เป็นตาแซ่บนี่ สิได้เอาไปเฮ็ดตามนั่นแหม ว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใด โอเคเลยครับ เดี๋ยวมื้อนี้บักหล้าจัดให้ครับ เดี๋ยวเฮ็ดไปให้อีตากับยายนะครับ มื้อนี้ เพราะว่ามื้อวานนี้บักหล้ากินสามเวลาแล้วนะครับ เช้า เที่ยง ค่ำ อิ่มแล้วครับ บ่ได้เอาไปให้อีตาอียายครับ มื้อนี้ล่ะครับสิเอาไปให้ครับ นี่นะครับ เครื่องปรุงครับ ก็มีหมูหั่นแล้ว แล้วก็บักหุ่งสับแล้วครับ ใส่แค่เม็ดเดียว แล้วก็ข่าตะไคร้ แล้วก็กระเทียมครับ แล้วก็ใบมะกรูดครับ แล้วก็มีผักอีตู่ ผงชูรส เกลือ แล้วก็ปลาแดก น้ำเปล่าครับ ไปครับ เฮามาเริ่มเฮ็ดกันเลยครับ ง่ายๆ ครับ นี่นะครับ เริ่มแรกเฮาก็ใส่หมูไปก่อนนะครับ อันนี้ก็พริกเครื่องปรุงที่ตำไว้แล้วครับ บักหุ่งสับไว้แล้ว เฮาก็เทลงไปเลยนะครับ บัดนี้เฮาก็รอให้มันเดือดนะครับ ค่อยปรุงเครื่องครับ เดือดแล้วเฮาก็ใส่ผงชูรส ใส่เกลือเลยนะครับ เดี๋ยวบักหล้าสิใส่ปลาแดกเลยนะครับ
พอก่อน เดี๋ยวเค็ม
นี่นะครับ เขาเอิ้นคั่วบักหุ่งใส่หมูครับ บ่แม่นผัดนะครับ คั่วคือบ่ใส่น้ำมันนะครับ ถ้าผัดต้องใส่น้ำมันครับ ขอซิมมึงก่อนครับ แซ่บครับ หมูก็แซ่บครับ มาครับ ตักใส่หม้อกันครับ เอาไปให้อีตากับยายครับ
อันนี้เราจะเทให้ เทใส่หม้อเลย เอาทัพพีออกสิ เขี่ยลง มาทัพพีเขี่ยลง
ป๊าด ปานนี้หัวจะตื่น อ้อ
เออ
หัวตะลุกออกจากวันนี้นะ
ครับ
ยายเด็ก
ย่ารักไปวัดเหรอ
เอาแม่เขาก็ต้องเอากับเขาไปให้อียายด้วยบ้าง เดี๋ยวอียายจะไม่ได้กินฝีมือบักลาเด้ง
เดี๋ยวย้ายกลับมาย้ายไปได้นอนวัดแล้ว
นี่อีตาบักลาเต้นตั้งตีหาบักลาลูกเขาเฮ็ดกับเขาให้
เฮ็ดนี่หยัง
เดี๋ยวให้ท้ายเฮ็ดอีหยังเอา
ลาบงัว
โอ้ยกะสิกินแตลาดหัวเนาะ กินอย่างอื่นที่มันมีผักมีหยังสิได้แข็งแรงบ้างสิมากินแตลาดหัวขี้กระตือเต็มท้องอยู่
ไหนใส่ โอ้ แต่ละหอ
บักลาเฮ็ดเองนะนี่ขัวบักหุ่งใส่หมูใส่หมา
เอ้ย เอาหมามาใส่ผมอีกแล้ว
พวกเรียนที่ซื้อหมาน่ะนะสิกินข้าวยังเดี๋ยวบักลาไปหามาให้กิน
บ่ หมดอะไรพอมงเลย
อีตาบ่ทันได้กินครับเพราะว่าบ่ทันได้7 โมงครับ
มาไปตักของกินลง
แต่บักลาจะกินครับเพราะว่าบักลาหิวครับบักลาจะกินครับ
มานั่งกินที่เตียง
มาครับมาครับมากินข้าวกันครับกินแต่เช้านี้นะครับสิได้บ่ต้องเสียเวลากินอีกครับสิได้ไปเล่นกับหมู่ครับ ฮู้บ่ครับตอนแรกบักลาว่าสิบ่กินแต่ว่าบักลาซิมแล้วมันแซ่บครับ บักลาก็เลยกินนี่ครับ
มาเลยหิวเลย
มาแม่อีตากินแต่เช้าก็บ่เป็นหยังดอกบ่มีไผว่าดอก หมอบ่ได้ห้ามนี่แหละว่าห้ามกินข้าวแต่เช้า มื้อนี้มากินข้าวกับขัวบักหุ่งใส่หมูฝีมือเจ้าของครับมื้อนี้ นี่มีดนตรีประกอบน้ำนะครับทุกคนฟังครับ
มันตีอย่างครับ
ดนตรีแตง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 ตัก
ตีวะ
เฮ็ดมาจะเสาปวดครับอีตาแล้วต้องกินข้าวตรงเวลาครับ8 โมงครับ หลานก็เลยกินก่อนจะเลยครับหลานหิวเนาะ
เออ
ผมมาจะไหน
ผมหลาตัว
ผมหาว่าไหนเนาะ แซ่บมากเลยครับ กะคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับเฮ็ดกับข้าวมาให้อีตาซื่อๆครับบอกลาขอตัวไปแล้วนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บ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 ครับบอกลากะสิกินข้าวต่อนะครับเพราะว่าแม่กะสิมีธุระไปเฮ็ดต่อครับถ่ายยาวบ่ได้ครับ บ๊ายบาย